ใช่ไหม อันนี้เคยทำแล้วใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจ
อ่าเอางั้นงั้นอ่านไปพร้อมกันมา เกษตรกรผู้หนึ่ง เลี้ยงไก่และวัวรวมกัน เจ็ดร้อยห้าสิบตัว นับขาได้พันแปดร้อยขา เขาเลี้ยงไก่แล้วแล้ววัวอย่างละกี่ตัว <laughs> นี่เคยทำแต่มสองอ่ะเธอใช่ป่ะ อ่ะว่ามาเลยมา
เออ
ขี้เกียจเขียนตัวแปรแล้วมาไก่เลยก็ได้มา ไก่บวก วัวได้เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ นี่คือสมการที่หนึ่งอ่ะแล้วไงต่อ
อ่า ก็ไป สอง สองไก่บวก สี่วัวเท่ากับ พันแปดร้อย
จบ โอเค อืม จบแล้ว อ่ะทำไงต่อว่ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่เขียนให้
ก็ ก็เอาหนึ่งไปคูณสอง
อืม หรือจริงๆแล้ว พี่ชอบให้เลขมันง่ายอ่ะ เอาสมการสองหารสองได้ไหม
ก็ได้
เนาะดีกว่าไหม เนาะ
อ่า
อืม ก็เหลือไก่เดียว บวกสองวัว เท่ากับเก้าร้อยนะ เลขเลขลดลงเยอะเลย เป็นสมการสามอ่ะ แล้วไงต่อ พูดมาเรื่อยๆ
ก็เอา หนึ่งลบสาม
อ่าหนึ่งลบสามแต่น้องดูก่อนนะ วัวที่สามมีกี่ตัว ได้หนึ่งลบสามมาได้ แต่ลบแล้วได้เลขติดลบอ่ะ ชอบเหรอ
อืม
งงไหม ไม่งงใช่ไหม เพราะนั้นทำยังไง เอาสามลบ หนึ่งจะง่ายกว่า ข้างซ้ายจะเหลือวัวตัวเดียว แล้วตัวเลขจะเหลือเก้าร้อยลบเจ็ดร้อยห้าสิบฮะ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ จบเลย เสร็จแล้วไก่มีกี่ตัวครับผม
ไก่ก็จะมี ห้าร้อย
อืม แทนในหนึ่ง ไก่มีกี่ตัว
แค่หนึ่ง
เออ
ร้อย
หกร้อยจ้ะ ถูกต้อง โอเคไหม อ่ะ เมื่อกี้ถ้าถ้าเกิดว่าน้องบอกว่าน้องอยากจะทำอะไรนะเอาหนึ่งลบสามใช่ป่ะ ทำให้ดูนะถ้าหนึ่งลบสามอ่ะข้างซ้ายเราจะกลายเป็นอะไรวะ วัว ลบสองวัวถูกไหม ส่วนข้างขวาจะกลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบลบ เก้าร้อยข้างซ้ายน้องจะได้ลบวัว ข้างขวาน้องจะได้ลบร้อยห้าสิบ เอาลบมาคูณตลอดก็จะได้วัวเท่ากับร้อยห้าสิบเท่ากันโอเคป่ะ เออแต่ว่ามันเลขติดลบเราก็จะคิดยากนิดนึงอะนะนะ โอเคครับเสร็จแล้วแผ่นแรก